คะได้ติดตามภารกิจท่านนายกเศรษฐานะคะ มาลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ท่านนายกได้อนุมัติงบกลาง ข้อมูลล่าสุดนี้ครับ
การหนึ่งครับท่านนายกครับเนื่องจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจยังขาดอุปกรณ์ที่สำคัญ
ครับ
นะครับคือเครื่องมือเอ็กซเรย์นะครับโดยผมอยากจะขอรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะครับสามารถเอาไปตั้งไว้ที่สักด่านหนึ่งแล้วสามารถเคลื่อนที่ไปจุดต่างๆได้
ยันปลายน้ำนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ายาเสพติดเนี่ย เป็นปัญหาที่ใหญ่มากของสังคมไทยนะครับนอกเหนือจากเรื่องเรื่องเรื่องปากท้องแล้ว
กล้า เป็นตัวแทนของเยาวชน
เกิดความสูญเสียที่เรามี night vision เรามีแค่ไฟฉายฉายไปเขาก็เห็นเป็นเป้าเขาสามารถยิงมาได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าทางท่านท่านท่านเลขาปวสเนี่ยมีอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์อยู่บ้างแล้วนะครับขอให้สั่งการให้ไปดูให้ดีว่า หน่วยงานต่างๆที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนที่มีความต้องการอยู่เนี่ยให้รีบมีการกระจาย ยุทโธปกรณ์เหล่านั้นออกไปอย่างเร็วที่สุด นะครับ เรื่องของรถโฟร์วีลก็สำคัญนะครับไม่ใช่รถกระบะธรรมดารถโฟร์วีลรถที่สำคัญ นะ